สวัสดีปีใหม่ครับ ปีนี้ก็ขอให้เป็นปีของคนกล้าฝันคนกล้าเปลี่ยนนะครับ ขอแสดงความยินดีกับท่านทั้งหลายนะครับ ท่านคือคนที่พร้อมสร้างชีวิตใหม่ที่สดใส ท่านเป็นคนที่กล้าฝันกล้าเปลี่ยน ครับ เป็นบทเรียนเป็นต้นแบบของสังคม ขอชื่นชมด้วยใจจริงครับ ปีนี้ก็ได้สร้าง เฟซบุ๊ก ขึ้นมา เฟซบุ๊ก คนกล้าฝันคนกล้าเปลี่ยน นะท่านใดที่มีประสบการณ์ชีวิตนะครับ มาร่วมถ่ายทอด แบ่งปันประสบการณ์ชีวิตแนวคิดผลงานผ่านทาง เฟซบุ๊ก คนกล้าฝันคนกล้าเปลี่ยนนะครับ ขอเชิญลูกชายมาที่นี่หน่อยครับ เซนทชพลนะครับ เวลาขณะนี้ก็เที่ยงนิดๆแล้วนะครับ ก็ขอส่ง นะครับ คลิปนี้ไปถึงเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ คนในครอบครัวนะฮะคนที่เคารพนับถือลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายนะครับ ปีนี้ก็ เป็นปี ใหม่แล้วนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะวันปีใหม่นะครับหรือวันใดก็ตาม ก็คือวันหนึ่งที่เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ก็ตามประเพณีนิยมนะครับว่าวันสำคัญนี้ จะต้องไปพบปะเจอกันนะครับ ไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ไหว้บรรพบุรุษนะครับ ผมก็ถือโอกาสนี้นะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียออนไลน์นะครับ ขอแสดงความ เคารพนะครับ แสดงความกตัญญู กับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษนะครับและขอสวัสดี เพื่อนพ้องน้องพี่ลูกหลาน ทุกคนนะครับขอให้มีความสุขความเจริญในวันปีใหม่ นะฮะ ชีวิตใหม่นะครับ ปีนี้ก็จะต้องเป็นปีที่จะต้อง มุ่งสู่ฝันแบ่งปันสร้างสรรค์สังคม ปีนี้ก็ย่างเข้าสู่ปีที่สิบสองนะครับ เวลาขณะนี้ก็อยู่กับ ลูกชายซึ่งเดือนหน้านี่ก็จะครบสี่ขวบแล้วนะครับ อยู่กับปัจจุบันนะครับ เราได้สร้างเขามาแล้ว เราก็ต้องดูแลเขาอยู่กับเขา พัฒนา บ่มเพาะสร้างภูมิคุ้มกัน ก็จะเป็นตัวแทนของเราต่อไปนะครับ ส่วนผู้ที่ ใช้ชีวิต ตามเหตุและก็ปัจจัยของแต่ละคนนั้น ก็เป็นชีวิตที่จะต้องอยู่ต้องเป็นนะครับ ก็ขอแสดงความ ชื่นชม ขอแสดงความยินดี กับผู้ที่ได้มีการพัฒนาตนเอง ผู้ที่เป็นแบบอย่างที่น่ายกย่อง ส่วนผู้ที่ยังจะต้อง เดินจะต้องต่อสู้กับกิเลส การชนะใจตัวเองนะก็ขอให้มีกำลังที่จะต่อสู้ต่อไป ผู้ที่เข้มแข็งกว่าก็ช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่าอยู่บนหลักความเมตตาธรรมค้ำจุนโลก นะครับไม่มีอะไรได้มาตามที่เราต้องการทุกอย่าง นะครับสัตว์โลกก็เป็นไปตามกรรมของแต่ละ บุคคลนะครับการชนะใจตัวเอง นี่ก็ทำได้ยากนะครับเนื่องจากว่าการสะสมมาของกรรมนี่ของแต่ละคนก็แตกต่างกัน ก็ต้องชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมไป แต่ก็ขอฝากว่า เราก็ต้องสร้างกรรมใหม่การกระทำใหม่ให้เกิดขึ้นนะครับ นี่ครับลูกชาย ลูกชายของผมนะฮะ นี่ใส่เสื้อสีชมพูนะครับด้านหลังก็จะเป็น ตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตาของ ลูกชายที่มีคนนำมามอบให้มั่งนะครับ ซื้อมามั่งนะฮะ นะครับ แล้วก็เสื้อตัวนี้ก็เป็นเสื้อ มิกกี้เมาส์ใช่ไหมลูก
ก็เหมา
มิกกี้เมาส์นะครับ
ก็เหมา
ก็ส่งความปรารถนาดีไปถึงทุกคนนะครับในวันปีใหม่ นะครับขอให้มีความสุข ทุกวันนี้ ถามตัวเองว่ามีความสุขหรือยังนะครับ เราจะต้องมีชีวิตที่มีความสุขนะครับสุขใจเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเพราะสุขใจน่าจะช่วยให้สุขกายไปด้วย นะครับ บางคนก็ไม่ค่อยมีจะมีเวลานะครับ ก็มุ่งหาแต่เงินแต่ชื่อเสียงเกียรติยศการยอมรับของสังคม นะฮะ วันหยุดก็เลยเป็นวันที่จะต้องพยายามที่หาความสุขให้เต็มที่นะก็เลยมีการเฉลิมฉลองมีความมึนเมา หาสิ่งทดแทนนะครับ แต่ตัวผมนี่ก็ถือว่ามีความสุขอยู่ทุกวันเลยนะครับ ความสุขเราสร้างได้ความสุขอยู่แค่เอื้อมความสุขอยู่ในใจความสุขอยู่ภายในความสุขอยู่กับการทำหน้าที่ในปัจจุบันที่ดีที่สุด ขอให้มีความสุขทุกคนเลยครับ